ก่อนไปถึงวัดเขาภูคาก็จะผ่าน สถานอมตะธรรม พุทธพรหม ปัญญานะทุกคน แวะไปนมัสการกันหน่อย ยินดีต้อนรับสถานอมตะธรรมพุทธพรหมปัญญา ข้างหน้าเป็นที่จอดรถ จอดรถก่อนทุกคน เขามีร้านกาแฟนะทุกคน กาแฟดื่มแล้วได้บุญ กรุณาถอดรองเท้า สวัสดีครับ ว่าไง นี่พ่อค้าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
พ่อค้าตัวน้อยๆดูวิธีการทำ อเมริกาโน่ร้อนราคา 40 บาทเองทุกคน ถ้าผ่านเข้ามาก็แวะมาดื่มกาแฟกันเนาะ ถือว่าเป็นการทำบุญด้วย
นะ แป๊บนึงค่ะ
ออกจากร้านกาแฟมาแล้ว ข้างหน้าคือถ้ำจักรพรรดินะทุกคน เปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ข้างในก็จะประดับ ด้วยสถาปัตยกรรม ที่มนุษย์สร้างขึ้นพร้อมกับไฟที่สวยงามเนาะ ทุกคน ตั้งสมาธิเจริญภาวนานะ ภาพข้างหน้าคือรูปปั้นของพ่อหมอ ชีวกะ โกมารภัจ ภาพข้างหน้านี้คือภาพของ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ข้างหน้าคือ พระธาตุอินแขวนจำลองนะทุกคน เป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของชาวพม่า รวมถึงชนชาติมอญ ที่เรียกว่าเจดีย์ใจทิโย มีเรื่องเล่าในพุทธประวัติว่า สมัยพระพุทธเจ้าเสด็จแสดงธรรมที่ดินแดนสุวรรณภูมิ พระองค์ได้มอบเกศาธาตุเป็นสิ่งแทนพระองค์แก่ประชาชน แล้วก็มีฤาษีตนหนึ่งก็รับไว้ และรักษาไว้ในมวยผมของฤาษี ถึงคราวจะละสังขารก็ปรารถนาจะบรรจุเกศาธาตุไว้ในหินสักก้อนหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายศีรษะตน จึงแจ้งพระเจ้า ติสสะกษัตริย์ผู้ครองนครสะเทิม ความทราบถึงพระอินทร์จึงบันดาลให้พบหินขนาดความสูง 7.6 เมตร เส้นรอบวง 15 เมตร จากใต้มหาสมุทรแล้วบรรทุกขึ้นเรือจนได้นำมาวางบนริมภูผาสูง ต่อมาพระเจ้าติสสะได้สร้างเจดีย์เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ตั้งเหนือหินก้อนกลมคล้ายทูลไว้เหนือมวยผมฤาษี เรียกขานกันในชื่อเจดีย์ใจทิโย ภาษามอญหมายถึงศีรษะฤาษี และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือหินก้อนนั้นตั้งบนแท่นหินธรรมชาติที่ต่างเป็นอิสระจากกัน ปลายสุดของแท่นหินลาดเอียงลงหุบเขาเบื้องล่าง แต่นอกจากก้อนหินจะไม่เอียงกระเท่เร่แล้วยังทรงตัวอยู่ได้ ราวพระอินทร์แขวนไว้ก็ไม่ปาน จึงเป็นที่มาของ พระธาตุอินแขวน ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน นมัสการ สาธุ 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 เราออกมาแล้วทุกคน ออกมาจากสถานอมตะธรรม เราก็เลี้ยวขวาเพื่อตรงไปยังวัดเขาภูคา